Think I love you ยิ่งคิดยิ่งมั่นใจ 'cause I miss you วันไหนไม่เจอเธอแล้วใจมันจะละลาย ดูมันเดียวได้ แต่ใจมันรำร้องอยากพบเธอ I'm falling for you ไม่รู้เพราะอะไร now I need you รู้เพียงแค่วันนี้แค่มีเธอเคียงกายแค่มีเธอในใจ ก็อบอุ่นไม่เหมือนอย่างที่เคย I love you
นี่บอกแล้วว่าผู้หญิงบอกรักเห็นไหมคะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่น่ารักน่ารักนะคะ
แต่ถ้าหน้าตาแบบนี้บอกรักก็นะโอ้โห
เห็นไหมปฏิเสธลงไหม
ไม่ลง
อืม
สวยใช่นะฮะ
จ้ะ ตาเยิ้มทีเดียวนะคะคุณครูฮะ
ครับผมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะมีความคิดเห็นหลากหลายกันของหนุ่มๆทั้งหลายนะครับมาดูกันนะครับว่าเวลาที่เขาเจอผู้หญิงบอกรักนี่เขารู้สึกยังไงพี่อ้อยล่ะครับเคยบอกรักใครไหมฮะ
เคยค่ะบอกทุกวัน
เคยบอกก่อนไหมฮะ
เคยบอกก่อน ไหมไม่แน่ใจแต่จริงๆแล้วการบอกรักมันอาจจะไม่ได้พลบอกเป็นคำพูดก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่ผู้ชายจะดูรู้นะเอาเป็นน้องอ่านดูรู้ป่ะ
อืม อืม รู้รู้แต่ผมว่ามันมีมันมีการบอกรักที่ทำให้เรารู้สึกดีกับการบอกรักบางครั้งที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดเหมือนกัน
รู้นะ แต่จริงๆคำบอกรักคำเดียวกันเลยนะคะแต่มันอยู่ที่ว่าเขาอยากได้ยินจากใครไงคือสมมติว่าถ้าเราบอกรักไปแล้วเขาหนีเตลิดเนี่ยก็คงพอจะเดาออกใช่ไหมคะว่าเขาอยากฟังไหมแต่มันก็จะเป็นความอึดอัดนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันรักมากพอมั้งบางคนอาจจะอยากบอกรักเพราะแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้เธอไปรู้จักใครเลยนะให้รู้จักฉันละกัน
ครับ อืม ใช่ อืม
พอรู้จักคนอื่นเนี่ยเติมสีเยอะ ใช่ไหมคะและบางทีการบอกรักมันก็สบายใจไปอย่างหนึ่งว่าก็เธอรู้แล้วนี่ว่าฉันชอบจะได้ฉันจะได้ไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆเธออีก
อืม
นะคะก็เป็นไปได้แต่ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปถามความคิดเห็นของผู้ชายอีกหลายคนเลยเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ
ครับผม
ว่าเขารู้สึกกันยังไงน้องอ่านรู้สึกยังไงถ้าเกิดมีผู้หญิงมาบอกรัก
ก็อย่างมันกลับไปที่อันแรกฮะมันเป็นคนที่เราอยากให้ได้ยินหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่อยากได้ยินล่ะ
ถ้าไม่อยากได้ยินก็ยังยินดีที่เขารักนะแต่ นี่ไงเขาทำให้เราอึดอัดหรือเปล่า
อืมอืม
นึกออกป่ะรักรักเราเราก็ดีอยู่แล้วอะแต่ว่า
นี่เขามาบอกรักนะไม่ได้มาเป็นผีอำจะได้มานั่งอึดอัด
ไม่เพราะว่าการบอกรักมันมักแฝงมาพร้อมกับความคาดหวังบางอย่างของของคนบอกอยู่ด้วยเสมอจริงไหมแบบถ้ารักโอเครักเฉยๆก็อุ้ยดีแต่ถ้ารักแล้วแบบมันแบบเหมือนกับเขารออะไรให้เราตอบกลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีมันก็
อื ม ไม่ไงคือแบบตอนหน้ารักอันนะแต่ในใจบอกแต่งงานกันสิ
อันนี้เอาแนวน่ากลัวมากพี่อ้อยอย่าตลกสิ
ต้องมี ใช่ค่ะเพราะว่าผู้หญิงตลกผู้ชายไม่ชอบค่ะ เป็นผลสำรวจล่าสุดที่ออกมานะคะทำให้ผู้หญิงตลกทั่วราชอาณาจักรนั่งร้องไห้
อืมแต่ว่าผมผมผมเคยไปอ่านเจอนะฮะชารอนสโตนเขาพูดเอาไว้บอกว่าผู้หญิงเนี่ยตลกแล้วก็หัวเราะได้ทุกที่ยกเว้นในห้องนอนนะครับแต่ถ้าผู้หญิงจะหัวเราะในห้องนอนเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือคุณห้ามชี้ว่าคุณหัวเราะอะไร
อ๋อ เออจะไปคิดต่อเองนะคะคืนนี้ก็นอนไม่หลับกันเลยค่ะคิดเอาแล้วกันนะคะ
<laughs> ไปกันใหญ่นะฮะ
อ่ะมาที่อีกหนึ่งเพลงค่ะเมื่อกี้นี้ก็เป็นอัลบั้มเดียวกันเลยสำหรับแคทริยาอังกฤษไหนๆน้องอั๋นก็บอกว่าดูแล้วสวยดูแล้วชอบยังมีอีกเพลงหนึ่ง
Baby I miss you ครับ
ค่ะ
ครั้งที่เราต้องไกล